ต่าย อรทัย ในชุดว่ายน้ำมิดชิดปิดยันคอ ไม่เซ็กซี่แต่น่ารักมาก ยังคงเสมอต้นเสมอปลาย เข้าวงการแต่งตัวอย่างไร วันนี้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างต่าย อรทัย ก็ยังคงแต่งตัวมิดชิดเหมือนเดิมเช่นนั้น แม้นักร้องลูกทุ่งหลายคนจะหันไปเอาดีทางด้านโชว์ความเซ็กซี่มากแล้วก็ตาม โดยล่าสุดสาวต่ายได้โพสต์รูปตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำให้แฟนๆได้ดูเป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้ออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำเพื่อฟิตร่างกายให้พร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ ซึ่งขอบอกเลยว่าชุดว่ายน้ำของสาวต่ายนั้น แม้จะไม่ได้ทำให้หนุ่มๆตาโตร้องว้าว เพราะไม่เหมือนดารานักร้องสาวๆที่ใส่กัน ซึ่งสาวต่ายนั้นได้ใส่เสื้อแขนยาว และยังมิดชิดปิดยันคอ ถึงแม้จะดูไม่ทันสมัย แต่กลับเรียกเสียงชื่นชมจากแฟนๆได้ไม่น้อย บางคนก็ถึงกับชมว่าน่ารักมากๆ และให้กำลังใจสาวต่ายสู้ๆ ฟิตซ้อมร่างกายเพื่อคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ